อายุน้อยร้อยล้าน Academy ทริปธุรกิจตะลุยกัมพูชา ประเทศที่มีการขยายตัวทางเศรษฐกิจร้อนแรงที่สุดในอาเซียน โอกาสทองของผู้ที่อยากเปิดตลาดใหม่ในประเทศดาวรุ่งแห่งปี สองพันสิบหก เข้าชมงาน Cambodia Architect and Decor งานแสดงสินค้าด้านการก่อสร้างและการตกแต่งที่ใหญ่ที่สุด ร่วมแลกเปลี่ยนมุมมองทางธุรกิจกับนักธุรกิจไทยในกัมพูชา วันที่ สิบถึงสิบเอ็ด มิถุนายน โทร ศูนย์ แปด สาม เก้า แปด เก้า หก แปด สอง สอง สนับสนุนโดยเวโรนาไพเวทวิลล่า หัวหิน เอ็น วาย ซี New York Clinic กว่า เจ็ด ปี บนเส้นทางความฝันของบี้เดอะสกา สู่การเป็นผู้ทรงอิทธิพลบนโลกออนไลน์ของเมืองไทย กว่าจะมาถึงวันนี้จุดเริ่มต้นของเขาจะเป็นอย่างไร ไปติดตามกันเลยครับ
น้องเบเบ้ดูสิครับ นี่ซุปตาร์ระดับเอเชียนะครับ เบรกหนึ่งเบรกสองนี่ชุดไม่เหมือนกันด้วยนะครับเนี่ยทำไมต้องเปลี่ยนชุดด้วยพี่บี้
ครับผมก็ผมคิดว่าได้ออกรายการอายุน้อยร้อยล้านนี่ต้องดูดีสักนิดนึงครับผม
โอ้โห
โอ้โห
ขอบคุณมากเลยนี่พี่บี้ครับ
ครับผม
กว่าจะมาเป็นซุปเปอร์สตาร์ในโลกออนไลน์ มีผู้ติดตามมากกว่า ห้าร้อย ล้านวิวเนี่ย จุดเริ่มต้นของบี้เดอะสกาเป็นไงครับ
ต้องเท้าความไปไกลหน่อยผมเป็นเด็กต่างจังหวัดครับเป็นคนหนองบัวลำพูเรียนที่โรงเรียนหนองบัวลำพูครับผมที่โรงเรียนหนองบัวพิทยาคารพอเราเรียน เราก็ค้นหาว่าไอ้ตัวเองชอบอะไรมันมีช่วงจังหวะหนึ่งที่ผมได้ผ่านค่ายโอลิมปิกคอมพิวเตอร์ครับ
อย่าพึ่งนะ โอลิมปิกคอมพิวเตอร์เลยเหรอ
โอ้แสดงว่าต้องเป็นคนเรียนดีระดับหนึ่ง
อ่าใช่ครับผมชอบที่จะเล่นคอมแล้วก็มีโอกาสได้สอบเข้าแข่งโอลิมปิกคอมพิวเตอร์ จนผ่านหลายๆรอบเข้ามาความฝันในช่วงนั้นผมผมอยากเป็นอ่าเหมือนบิลเกตครับผมนั่นหมายความว่าผมต้องเรียนสายคอมพิวเตอร์ก็จะมีวิศวะคอมพิวเตอร์หรือไม่ก็วิทยาการคอมพิวเตอร์ครับพอเราได้เข้าค่ายโอลิมปิกคอมพิวเตอร์โอกาสมันเกิดขึ้นเยอะมากได้โควต้าหลายๆที่
คุณเป็นตัวแทนโอลิมปิก
ครับผม
ของโรงเรียนคุณได้รับทุนต่างๆ
ใช่ครับ
ที่ว่าเรียนเก่งนี่เรียนเก่งขนาดไหนครับ
อ่าผมเป็นอันดับหนึ่งของโรงเรียนครับผม
ด้วยเกรดเฉลี่ย
ของโรงเรียน
ครับผมเกรดเฉลี่ย สามจุดเก้าเก้า ครับผม
สามจุดเก้าเก้า
โอ้โห
เป็นตัวแทนโอลิมปิกกี่ครั้งครับ
ผมเข้าค่ายอยู่สองรอบครับผม
ครับ เรียนมหาลัยได้ทุน
ใช่ครับเป็นทุนเพชรพระจอมครับผมสามารถได้เรียนฟรีตลอดทั้งปีเลยมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีครับมหาวิทยาลัยนี้เก่งเรื่องวิศวะครับผม
ครับผมในคณะวิชา
อ่าตอนนั้น
สาขาวิชาวิศวกรรมคอมพิวเตอร์ครับผมเข้าไปผมก็ได้เป็นประธานค่ายประธานค่ายคอมพิวเตอร์แคมป์ด้วยการที่เราแบบเป็นคนที่ชอบที่จะทำกิจกรรมช่วยเหลือเพื่อน
จากเป้าหมายจะเป็นบิลเกตเรียนวิศวะจะทำงานเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ครับมันมาพลิกผันเป็นบี้เดอะสกาอย่างนี้มันเกิดขึ้นได้ไงครับ
ใช่ครับ อ่าพอพอผมเรียนไป ในช่วงหนึ่งประมาณจำได้ประมาณตอนปีสองครับผมช่วงนั้นมันช่วงสอบก็พยายามเต็มที่อ่านหนังสือแต่มันก็ไม่ค่อยเข้าหัวเลยเอาไงดีเพื่อนก็เครียดกัน เราเลยต้องทำอะไรสักอย่างแล้วด้วย character เราเนี่ยชอบ ชอบที่จะ แสดงออกชอบที่จะทำอะไรเพื่อ entertain คนอื่น ตัดสินใจทำคลิปวิดีโอคลิปหนึ่งครับด้วยกระแสเพลงตอนนั้นมีเพลงที่มาแรงมากคือเพลงจังซี่มันต้องถอน ถ้าถ้าในตามความหมายจริงคือการถอนกินแอลกอฮอล์อีกครั้งหนึ่งเพื่อให้ส่างเมาอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ของผมคือ จังซี่มันต้องถอนวิชานี้ครับผม <laughs> ต้องถอนวิชานี้ก็เลยโอเคตัดสินใจถ่ายคลิปง่ายๆเลยครับเปิดโน้ตบุ๊กขึ้นมา กด record โดยใช้เว็บแคมแล้วก็ lip sync ง่ายๆปล่อยลงไปใน YouTube ครับเราก็ส่งลิงก์ที่อัปโหลดครับไปให้เพื่อนใน เอ็ม เอส เอ็น ปรากฏว่าครับในช่วงแรกที่ปล่อยคลิปออกมาคนดูเยอะเกินคาดครับผมไม่ใช่เฉพาะเพื่อนที่เราต้องการให้ดูสิบคนห้าคนไม่ใช่ละ เป็นประมาณเจ็ดปีที่แล้ว แปดพัน วิวครับ
เจ็ดปีที่แล้ว แปดพัน คนที่ถือว่าเยอะมากเลยนะ
สิ่งที่เกิดหลังจากนั้นผมเข้าไปมหาวิทยาลัยครับไปพบเจอเพื่อนเขาก็มาทักเฮ้ยนี่นี่ทำคลิปนี่เมื่อไหร่จะทำคลิปใหม่ ไปเจออีกคนนึงเฮ้ยคลิปต่อไปจะทำอะไร
อ๋อ
อืม
คลิปใหม่คืออะไรถามอย่างนี้มาเรื่อยๆไอเราหุยอยู่ได้ไงต้องทำต่อไปครับผมก็เลยเป็นที่มาในการทำคลิปวิดีโอต่อมาเรื่อยๆมีหลายๆคนก็บอกว่าเอ้ยอยากดัง คนนี้อยากดังคำพูดอย่างเงี้ยมันมีเยอะมากมีทั้งด่าก็มีด่าเราโดยไม่มีเหตุผลเลยบอกเราเอาเวลาว่างเนี่ยไปทำประโยชน์ให้สังคมเอาเวลาว่างไปตั้งใจเรียนดีกว่าครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับเขาไม่รู้ถึงจุดประสงค์เราผมมาคิดดูเอ้ยจะทำยังไงคนพวกนี้เขาถึงจะเข้าใจเราในสิ่งที่เราทำ ผมเลยตั้งสโลแกนหนึ่งขึ้นมา เพื่อ บอกกับพวกเขาแล้วผมทำลงไปในวิดีโอผมตั้งนิยามคำนี้ว่า รู้ไหมเวลาเพื่อนๆยิ้มผมโคตรมีความสุขเลยครับ โอเคทำให้ผมข้ามผ่านได้ผมได้บอกแล้วไม่รู้เขาจะด่าหรือเขาจะพูดยังไงช่างแต่ผมบอกแล้ว ว่าจุดประสงค์ที่ผมทำเพราะอะไร
นี่น้องเบเบ้นอกจากทุกคนยิ้มแล้วการเรียนก็ไม่ทิ้ง
อืม
ครับอาจารย์เบเบ้ครับทราบไหมว่าเขาจบด้วยเกรดเฉลี่ยเท่าไหร่
เท่าไหร่คะ
มหาวิทยาลัยครับจบด้วยเกรดเฉลี่ย สามจุดสามแปด ครับผมเกียรตินิยมอันดับสองครับผม
เกียรตินิยมอันดับสองวิศวะบางมด
ครับผมใช่ครับ
แล้วไงต่อมาถึงว่ากลายเป็นบี้เดอะสกาฮะ
ความเป็นบี้เดอะสกานี่มันมาตั้งแต่ช่วงที่ผมทำคลิปล้อเลียนมีวันหนึ่งผมไปล้อเลียนเพลงของพี่บี้เดอะสตาร์พี่เขาเรียนมหาวิทยาลัยเดียวกันนะครับผมที่บางมดด้วยความเป็นสองบี้นะครับผมกลัวคนแยกแยะไม่ออกครับผม ว่าเอ้ยไหนบี้ไหนบี้เอ้ยพี่บี้ทำคลิปใหม่เฮ้ยบี้เอ้ยเขาพูดถึงเราหรือเปล่า
บี้ไหนเออเออเออ
ไม่น่าจะต้องกลัวเลย
เขาพูด <laughs> เขาพูดถึงเราหรือเปล่าก็เลยตั้งเป็นบี้เดอะสกาขึ้นมาครับ
ก็เลยเป็นชื่อติดตัวมาเป็นไงครับหลังจากจบแล้วดำเนินตามตามรอยความฝันไหมครับที่จะเป็นแบบคุณบิลเกต
ครับผม ใช่ครับผมฝันได้อยากเป็นบิลเกตครับผมจบมาครับอ่ะเลือกที่จะเดินตามฝันของเราจะเป็นบิลเกตต้องเป็นโปรแกรมเมอร์ด้วย
อ่า อ่าตอนนั้นก็สมัครงานเป็นโปรแกรมเมอร์
ครับ
ใช่ครับเป็น
เลย
Java โปรแกรมเมอร์ครับ
เออต้องทำอะไรบ้างอะโปรแกรมเมอร์วิศวะจบต้องทำอะไร
โปรแกรมเมอร์วันๆเช้ามาปุ๊บเขียนโปรแกรมมี requirement จากลูกค้ามาลูกค้าอยากได้โปรแกรมประเภทอย่างนี้ก็เขียนโค้ด coding ครับผมก็แบ่งส่วนงานกันแต่ในทีม แต่นิสัยผมลึกๆแล้วผมชอบที่จะไปเจอคนหมู่มาก ไปแสดงออกหรือไปทำอะไรแต่สิ่งที่เกิดคือมันมีแค่แค่คนแค่นี้ครับ เรารู้สึกมันยังสนุกไม่สุดแถมกับมีงานข้างนอกด้วยมีทั้งงานงานละครบ้าง
งานละคร
ละครมีไปเป็นนักแสดงตัวประกอบอ่าโฆษณาเนี่ยครับถ้าคิดจริงๆครับงานสายงานบันเทิงกับงานเป็นโปรแกรมเมอร์การโตไปถึงขั้นเป็น senior เป็นผู้คุมโปรเจกต์หรือเปิดบริษัทของตัวเองจะเป็นสายของ software house ต้องใช้เวลาประมาณห้าปีถึงเจ็ดปี
ครับ
ครับผมขั้นต่ำคือห้าปีผมว่าเอ้ยมันนานไปลองออกมาลุยในสายงานบันเทิงไหมดาราเขามีแต่คนรวยมีแต่คนดังกันทั้งนั้นเลยสนุกด้วยก็เลยตัดสินใจออกมาครับ
ตอนนี้พี่บี้ตัดสินใจและลาออกจากงานเป็นโปรแกรมเมอร์มามุ่งสู่วงการบันเทิงแบบเต็มตัว
ครับผม
เป็นยังไงบ้างคะเสียงตอบรับในตอนนั้น
มันมันไม่ใช่อย่างที่คิดมันไม่ใช่อย่างที่คิดครับแต่สิ่งที่เราทำยังทำอยู่ก็คือการทำคลิปวิดีโอ เราก็ยังคงทำไปเรื่อยๆแต่ มันไม่ได้ยอดวิวเยอะเหมือนเหมือนแต่ก่อน อาจจะเป็นเพราะคอนเทนต์เราอาจจะยังไม่โดนใจเท่าที่ควรหรือ มันมันขาดอะไรไปบางอย่างตอนแรกมันก็ยังฮึดอยู่ครับในช่วงเวลาช่วงเดือนแรกสองเดือนแรกก็ยังฮึดอยู่แต่พอเรามาคิดถึงช่วง ช่วงเวลาที่ผ่านมา สองสาม เดือนที่ผ่านมาเฮ้ย มันเกิดอะไรขึ้นกับเราตัวตัวเราเลือก เราทำเพราะรัก หรือเราทำสิ่งที่เรารักแล้วแล้วตังล่ะคืออะไรเราออกจากการที่มันได้เงินอยู่แล้ว แต่เรามาทำสิ่งที่เรารักแต่มันไม่ค่อยได้ตังเลยมันเริ่มมาคิดตรงนี้ว่าเราจะเอายังไงต่อ
ถ้ามันเป็นสิ่งที่ผมต้องการจริงๆ ผมก็จะไม่ปล่อยให้อะไรมาหยุดยั้งมันได้เด็ดขาด วิล สมิธ
วันนี้มีข่าวดีมาบอกครับสำหรับใครที่อยากจะเป็นนักการค้ามืออาชีพทำธุรกิจได้ค้าขายเป็นมุ่งเน้นการพัฒนามูลค่าเพิ่มให้กับสินค้ากับ Smart Trader โปรแกรมหลักสูตรใหม่ที่ออกแบบมาเพื่อสร้างนักการค้ามืออาชีพโดยเฉพาะสอนโดยผู้เชี่ยวชาญ นักวิชาการ และนักธุรกิจ เอส เอ็ม อี ที่ประสบความสำเร็จเพื่อพัฒนาสินค้าให้เข้าสู่ตลาดได้จริง ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ดี บี ดี สมาร์ทเทรดเดอร์ ดอท คอม ครับ ถ้าไม่อยากพลาดรายการที่สร้างแรงบันดาลใจในการทำธุรกิจให้คนรุ่นใหม่ อย่าลืมกดปุ่ม subscribe นี้นะครับ